มื้อนี้หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้แซ่บๆนี่ก็ ตำพริกใส่ตะไคร้ พี่น้อง ผักอีตู่ หมูสามชั้นพี่น้องหมูสามชั้น ข้าวเบียร์พี่น้องย่านาง ไปพี่น้องขั้นตอนการต่อไป คั่วพี่น้อง ตำบักพริกแล้วก็คั่ว พริกแกงกับตำบักพริกแล้วใส่หมูพี่คั่วหมูก่อน หมูสามชั้นอันนี้เขาเอิ้นหมกหม้อพี่น้อง รวนหมูให้สุกใส่พริก ใส่เครื่องเลยช่วงนี้ปรุงเลย หมูหลายแซ่บหลายพี่น้อง อันนี้หมูเพิ่นขาใหม่ๆเลยพี่น้องไปเอานำเพิ่นมา สอยมา ใส่หน่อไม้หน่อไม้ปีนี้หลายหลายพี่น้องลุงขับแมคโครไปม้างก็ไปเอามาซุมื้อ เออ ลูกเห็นก็แล่นหนีพี่น้องเบี้ยหลายเห็นหน่อไม้แล่นหนีนะ เดี๋ยวเบิ่งนะเบี้ย ใส่นี่แล้วก็คนบัดนี้พี่น้อง คนแล้วก็ใส่น้ำยานางอูไว้มันแห้งพู้นล่ะ มันค่อยเป็นหมกหม้อ มันง่ายกว่าหมกใบตองคร้านหมกคร้านนึ่ง เติมข้าวเบียร์ลงไปพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวมันสิแข็งเลยข้าวเบียร์เอาข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวก่อนเราสินึ่งเราก็ตำ ตอนนี้ก็เติมน้ำยานางพี่น้อง ใส่หลายๆเลยน้ำยานาง ใส่อีก อูเกินมันแห้งนะพี่น้องเออแล้วมันค่อยหอม แล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็ฝาปิด โอเค อันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องใส่ผักอีตู่ลงไปก็ปิดฝาบัดนี้พี่น้องไปกินเท่าแล้วบัดน่ะ หมกหม้อเดี๋ยวเอิ้นหมกหม้อ ไปพี่น้องไปกินนำกันแซ่บๆกินหมกหน่อไม้ใส่หมูนำกันแซ่บๆพี่น้องคำใหญ่ๆ แซ่บแซ่บ คำโป่ง ใส่หมูแล้วก็แซ่บพี่น้อง อร่อย ผู้ใดมักหมูก็ซื้อหมูใส่หลายผู้ใดบ่มักก็ใส่น้อยๆ